สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำสูตรลดฝ้านะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าแดดฝ้าเลือดหรือว่าฝ้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือแม้ว่ากระทั่งสาวๆที่เพิ่งเริ่มจะเป็นฝ้านะคะ เราควรจะป้องกันไว้ก่อนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายเหมือนกันค่ะไปเจอมานะคะ ก็ขอให้ลองกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูขอให้ทุกคน กด Subscribe กดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด ในการอัปโหลดคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ส่วนขั้นตอนการทำนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
สูตรวันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ใช้หัวไชเท้าในการลดฝ้านะคะ ที่ใช้หัวไชเท้าก็เนื่องจากว่าในหัวไชเท้านะคะ ก็จะมีสารไคโคไซด์แล้วก็อุดมไปด้วย กรด ascorbic acid แล้วก็วิตามิน เอ นะคะ ซึ่งมีผลการวิจัยออกมาว่านะคะ สามารถช่วยลดฝ้าแล้วก็ยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินที่ผิวของเราได้มีการสร้างเกินขึ้นมานั่นเองนะคะ และที่สำคัญคือยังออกฤทธิ์ในการช่วยฆ่าเชื้อจุลินทรีย์บนผิวหนังค่ะ ลดการอักเสบของผิวได้นะคะ แต่วันนี้ เนื่องจากว่ามีคนที่ทดลองใช้หัวไชเท้าในการลดฝ้าแล้วจะมีอาการแสบ เราก็เลย ลดแสบด้วยการเอาน้ำมันมะพร้าวมาด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องขูด หัวไชเท้าค่ะ ใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้แค่แบบ พอพอกหน้าแค่นั้นเองขูดนะคะ หรือใครจะเอาไปปั่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ ถ้าปั่นนี่มันจะเป็นน้ำมากกว่านะคะ ฝ้านี่เกิดได้หลายสาเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าจากแสงแดด ฝ้าฮอร์โมน ฝ้าจากการกินยา หรือว่าฝ้าจากการทาครีมนะคะ มันจะมีหลายฝ้าอีกเช่นกันนะคะ ก็คือฝ้าแดง ฝ้าแดด ฝ้า อ๋อไม่ใช่ฝ้าแดง ฝ้าเลือด ฝ้าขูดยากเหมือนกันนะคะ เราก็ขูดไป ขูดให้มันพอได้มาร์กหนึ่งหน้านะคะ มันจะมีน้ำมันออกมานะคะ อ่า แค่นี้พอนะคะ เมื่อได้ประมาณนี้ คนที่ใช้ หัวไชเท้าแล้วแสบนี่แบบ เราต้องมีตัวช่วยไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้ง แตงกวาหรืออะไรก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะ อ่ะ ใส่ถ้วยนี้ดีกว่าจะได้ง่ายนะคะ ก็เทลงไปเลย ก็เทไปเสร็จนะคะ ก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ กดลงไปค่ะ ไม่ออก นี่ แล้วก็ใช้ นวดลงไปนิดนึงนะคะ บดบดบี้บี้ให้มันมีน้ำออกมาค่ะ แล้วก็เอาไปพอกหน้า สูตรนี้สามารถเอาไปพอกหน้าได้เลยนะคะ เมื่อเราบดให้มัน ละเอียดแล้ว เอาไปปั่นนี่มันจะละเอียดมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าแบบนี้ก็คือสามารถสครับหน้าได้ด้วยนะ ก็เลยไม่อยากปั่น แบบนี้ดีกว่า แล้วก็การพอกนะคะ เราล้างหน้าให้สะอาด แนะนำว่าพอกช่วงก่อนนอนดีกว่านะคะ ใช้เวลาในการพอก สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแสบหน้ามาก เราก็ใช้น้ำมันมะพร้าวเติมก็ไปอีกได้นะคะ แต่สูตรนี้ไม่เหมาะสำหรับคนผิวแห้งหรือผิวแพ้ง่ายนะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับคนผิวมันหรือว่าผิวธรรมดา ผิวผสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้ได้ ต้องใช้อาทิตย์หนึ่งประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ แต่ว่าแนะนำสามครั้งดีกว่า เพราะว่าบางคนเป็นฝ้าเยอะแล้วก็พอกต้องนวดสครับนิดนึงนวดนวดไปนะคะ แล้วก็พอเราพอกเสร็จครบ สิบห้า นาทีเราก็ล้างหน้าได้ปกติทาครีมแล้วก็นอนได้เลยนะคะ ถ้าทำกลางวันนี่แบบเดี๋ยวเราต้องไปออกแดดอะไรอีกนะคะ ถ้าจะให้เห็นผลต้องทำแบบต่อเนื่องนะคะ ก็ใครใช้แล้วเห็นผลทำสูตรนี้ แล้วดีก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ นี่ค่ะมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วถ้าจะพอกที่หน้านะคะ ก็ ล้างมาเสร็จแล้วก็พอกแบบนี้ได้เลยเห็นไหมคะ พอบีบมามันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มันจะมีมันๆนิดนึง เหมือนมันสร้างความชุ่มชื้นด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็นวดคลึงๆ ถ้าเกิดว่าใครแพ้ง่ายไม่แนะนำให้ใช้นะคะ ต้องดูด้วย ต้องรู้ด้วยว่าเออผิวเราเป็นแบบไหนนะ มันจะรู้สึกแสบๆนิดนึงนะคะ เอ้สครับไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เอาให้ทั่วหน้านะคะ แล้วก็เน้นบริเวณที่เราเป็นฝ้าให้เยอะๆ นุ่มมากค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้ แล้วก็สามารถไปผสมอย่างอื่นด้วยนะคะ สำหรับการลดแสบก็จะมีพวกน้ำผึ้ง แตงกวา อะไรแบบนี้ค่ะ สามารถผสมได้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สครับได้ด้วย ผิวก็สะอาดด้วยตรงนี้บริเวณนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วจะมีคลิปต่อไปตามมานะคะ รอชมกันได้เลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ